เ็กอันน้นเลยฮะลองอืมเด็ดเสรเสร็จว,ว,ว่ยไข่หมเดงนอกเนมเมนูอร่อยมากเมนูอร่อยอ่มาสอนน้องน้อยทอดไข่กัน่น้องน้อยเคยทอดไข่ปะ เคยบ้าเคยถอดไท้บ้าคยบ่เคยเดี๋ยวมื้อนี้เอดิสิสอนน้องถอดไท้ไอ้น้องดีสอนเด้อไอ้ดีสอนเจ้าเด้อนี่ใส่เกลือใส่บ่บ่ใส่แต่นี้ก็ได้นี่ๆเดี๋ยวเจ้าใส่นี่เจ้าเอาตัวนี้ก็ได้นี่ฮุบลงหน่อยนึงใส่กระเส็บือกันเจ้าบุ๋มเคยใส่ขั้นตันแรกก็คือใส่ใส่อย่างนี้เจ้าใส่นั่นเกลือแป้งนัวอันบ่เกลือแป้งนัวใส่แล้วจืดเด้อเออน้องใส่เกลือแป้งนัว แล้วก็ตีๆๆให้มันเข้ากันเข้ามันละลายน,นะโอเคขั้นมันบอละละลายแล้วมันกระซีกันไปย้ำเกลือแล้วมันกระชค็มไปนี้เออมันเค็มอันนี้ก็ใส่แล้วนี่บัวบางหอมอ่าโอเคได้หน่อยนะไลยแล้วโถกอันนั้นโล่งมันน้ำมันไปนี่น้ำมันอ่าเอาใส่ถุงนี่ก็ได้นะ เ้าจะไปทีมดังถงเด้อกระเทียมยังอยู่เด้อเนี่ยขัดมันขาดบะไ่ได้เร็วมาไอ้ดึงให้ไม้ชิดึงให้โอเคนี่เฮาก็ซิมาถกน้ำมันนะเพราะว่ากระทะเอาฮ้อนแล้วพอแล้วพ่อพ่อฮกาซิทาน้ำมันให้มันพุทก่อนให้มันเดือดให้มันเดือดเดือดกับพุทก็คือกันนั่นแหละ เขาล้นให้เองนั่นนี่ฮะเขาล้นให้น้ำมันมัน,มนทั่วถึงกันเลยแอมเออเพรเออทั้งเครื่องเพรละมันจะบดติดหม้อเอ้ยไข่ไข่ของเขายองบดใส่เออตีเชอร์โรไข่มุเดียนตีเสอร์จงน้อยยาวเสไไน้นลายได้ให้ไปก้อยน้ำดีเอพอพ่อโอเคล,ลืมอะไรยังไีนี่นะลืมเลยแล้ทั้งเครื่องนี่ใส่นี<า>่งตัวไปลายไ,ปไ,ปไม่กั ออโอเคองเสร็จจื้ยว่าจือจ้อเนานะเออจื้อมะนาแล้ามาเฮ็ดกินเลยเนาะใส่เกลือใส่แป็นนัวเอากระเทียมลงบ้างด้วยะนึ่งกระเทียมมันบ่เออนนัั่แหละคเออนี่เจ้าน้ำมันลงเลยเจ้าเบิเ่งกระเทียมมันจะซีละได้เลยเนี่โอเคมันเดือดแล้ว ก่ต For <ad> ่อตาต่อหลังยังไฟเข้าพอดีนะสำนักเนาะพอดีเนาะอันนี้แหละไฟเข่ามันก็ดับมาหายเพราะว่าลมมันแห้งลมแห้งจัดการมันบ็คือเตาแก๊สเด้อแล้วอันนี้แหละธรรมชาติอันนี้เตาแก๊สนี่มันอันนี้มันแสบกว่าเตาแก๊สได้รึไม่แหละมันกินมันสีหอมเขาล้นเลยได้น้องได้ทางพื้นเหมือน โนเป็นยังบอ่<ม>อา้าวเลื๋ยวแต่สูตรน้องสาวคนเด้อใส่มเป็นไ้อนล้เนาะน้อยเบิง่งเอาเด้ให้ไปเห็ดมือหน้าเด้ไอ <c oughs> ้มามือหน้าจังเห็ดสบาย เอาบ่วงน้อยนํำอาบวงน้อยสองอันนล้พริกเดชจึ๊บไเดียวว้าวว้าวว้าวผ่าไฟออกเลยเด้อบวงซิกข้างก่อนซิกขึ้นข้างขก่อนข้างพุ้นข้างพีได้ไหมไม่ได้เอาได้แล้วอีกตัวนึงเอ้ยมีละมันจะเป็นแผ่นครับโอเคโชู่ๆไม่น่ากินไก่ตัวนี้เนาะ บอกมาขึ้นเงินดูยยยยโยกโยกโยกไงไก่มันก็มีชีวิตคือกันก็ไม่เอาไงไก่อยากขึ้นเงินนันไงคนมักโยกเด้อส,<บ>สองจานมบอลวันเดียวอันนี<ส>้พ่อเบ่งแบบให้เพิ่นเลยเขาเอาจานหนึ่งเอาจานหนึ่งเพิ่นจานนึงแรก กะเพกกะทะ้างเอ้ยเซฟกระทะ้างเห็นว่าอย่างนี้น่นกระแสดังต่างกำลังดังเลยกำลัง,ด,งดังกำลังเป็นกระแสเลยกระแสไวรัสด,ดูเยอะเอาเอาเอาจานมา มันเตกกขนาดนี้น okay. right ี่โอเคได้แล้วเห็ดเป็นมาน้อยจือบอจือแล้วเนาะอาจารย์ตุ้งใเ่ยหะเออนั่นแหละเริบเออหม้อมันน้อยไปบาสหอนได้ฮอนได้นะ เสไปใส่ไหมแล้วก็เออได้เรียบร้อย<อ><อ>สู้ได้เอาแขนเสื้อเลยได้ไหมดึง<ห>แขนเสื้อสู้ได้ดึงแขนเสื้อเข้ามาปกมือแล้วก็จับหูมันมัน <c oughs> ก็ได้หลุดแล้วเนาะย <c oughs> ได้ยังไงแบบนั้นอ้าวเนี่ยได้ซองจานอ้าวโอเคแล้วจังเบ่งให้มันโทก,กันก, <c oughs> ก็ก้อยไข่มดแดมงมาเลยเมนูต่อไปไเจ็ดไปเดียวเออคิงมีคิงบ่เมนูต่อไปลองซาคนจัด ก้อยไข่หมดแดงก้อยไข่หมดแดงเนาะมื้อนี้แม่สิสอนให้น้องน้อยแต็งกิ่นน้องน้อยก็มีสูตรของเราคือกันแหละแต่ว่ามื้อนี้ให้น้องดีเฮ็ดเป็นสูตรน้องดีหรือว่าไอ้ตุงสิกินสูตรน้องบ่เอ้าตามตามใจจะเอาเห็ดจะอาเป็นเห็ดเอ้าเอ้าจัดการเลยน้องดีน้องดีจัดการเลยวันนี้เออเอาวงเลยอาเผ็ดเต็มมะเผ็ดเผ็ดผ่นเนี้ย เอาใจเลยเกลือสูตรง่ายๆเอาข้าวขวายเลยหนึ่ง,เ,งเดียวมีบอสขันบ่มีกะอันนั้นอ่าเป็นเรียงบุ้น,นบ่มี่บูมี่ใส่ก็ได้บ่ใส่กระเซาะไปกันสลายเขาเจ้าบ่ค่อยบ่ค่อยได้กินแม่นบ่บ่ค่อยได้กินบนน่นะเกลือบเป็นนัวประเภทละเลี้ยวนะ มันก็ขึ้นครับแต่ละเฮือนแมนขึ้นแต่ละเือนเผ็ดป่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดเสพใด่ป่ะทำน่องแบบนักเผ็ดเหงีนน่องนักเผ็ดบอมากินเพ็ดบ่ลากนเอ็ใส่บ้องเพ็ดนะใส่ใส่อีกคนาจัดไปน้งดีพอแล้วพอแล้วเนาะจีได้เข้าในห้องน้ำเสพทองประเม็ดหยางดอกมากินแบบรสชาติเบาเบ้าก็พอแล้วโอเค ปีธิดาเนี่ยนี่เริ่มหัวปีเด้่อาจจะได้กินไข่มาเด็กเนะบอกยังไม่ได้กินสิมันจิมก่อนจะไปให้น้องน้อยซิมก่อนฮะลอออืมได้เสร็จเสร็จวะพอดีวะมียังบุพอพอดีปะเมน<ป>ะ<อ> ในใจวะไปชิมเอเลยลองชิมไลยก็แล้วนี่แล้วค่ะกษิมาใส่หอม,มลงเลยทำเร็วๆพี่อยากแล้วพี่หิวแล้วหิวข้าวแล้วเนี่ยเหรอเห็นน้องสาวไม่เห็นแล้วอยากเข้าออพี่น้องเนี่ยเนี่ยกษัยหอมเราไม่สีหลายปวดวะให้หน่อยๆแล้วค่ะ <uk ain> ซุ้มชามจังเลยจัดไปใบมันไหน่หว้าวเนี่ยไข่มดแดงสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ,อ,อ้าวสุดท้ายเมนูของเราก็มาหอดแล้วพี่น้องอ่านี่ก็ได้ใ,ใกล้ๆนี่แหละมี่เมนูของเรามแล้วทอดไข่ ทอดไข่กับไข่หมดแดงก้อยไข่หมดแดงก้อยไข่หมดแดงพี่น้าะเมนูอร่อยมากเมนูอร่อยจังเอับกินสองสาวลงมือกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อกับน้องน้อยน้องน้องดีเนาะนี่กินฝีมือน้องดีเดี๋ยวมือหน้าต้องกินฝีมือน้องน้อยอ่าชื่ออยู่ปะชื่ออยู่ปะชื่ออยู่ปะเฮ็ดจังไหนจังไหนชื่อเนาะ จะลองเบิ่งเนี่ยทอดไข่สะไข่โมแดงนั่นมาเด้อไอตุกเด้อกินก่อนเด้อตุกเด้อกินก่อนเดี๋้อไอตามหลังมาเลยแม่เด้อแม่น้องอยู่ไซทางไรเบ่งเบ่งให้เพื่อนก็ได้ไข่นั่นเบ่งออกเบ่งเบ่งครึ่งหนึ่งเดี๋ยวคนนี้โอเคกินมัากินตัวใดก็ได้ Trong ơi phân Chị nói, Long bơm à, đặt con cứ nước lai em này, ướt Ước ước con nhé đặt con, chờ đã, xin, mình đã hết kiếm bên này thôi thằng ืินมันร้ายละก่อนมันก็้ท่านั้นได้กินข้าวได้จะอด้กินข้าวจะด้วยจะด้วยเกพี่สะพ้ายเนาะเห็นบอโอเคได้ละ <c oughs> อ้าวเมนูที่ท่านผู้ชมรอคอยก็มาถึงแล้วนี่สีมือน้องดีสา,าวเล่วคนเนาะอ่ากระโวยไข่มดแดงสีมือน้องสา,าวพอด และฝีมือสองสาวแล้วมื่อนนี้เนาะมื่อนนี้ขอฝากทองอ่าไว้กับน้องสาวเพื่อให้เมื่อวานนี้นมา,าตัดทิ้งทีชีวิตของสองสาวเพื่อนแล้วก็ได้มากินข้าวกินน้ำพร้อมกันมาแล้วผู้ชมานกินข้าวลำกันสุดฝีมือน้องดีบัตรชีเส็บบ่้รู้ว่าจังไดนะรอ,อมึงด้ายรอชีเส่บคือไอ้บัมทุกเคยกินปะนี่ทอดไข่ใส่ไข่มุแดงฝีมือแซ่บเซ็บอืมอืมสุด,ดยอด,ด น้วมาอะไรจังไหนหดดลองตัวนี้ตัวนี้เพลลดเดิ่ไนไาด้อยไข่มดแดงอืมแซ่บอันนี้แซ่บเพราะว่ามันมีผักครบอยู่เลยใส่ขิงแซ่บเนาะเล่นข้าวเยอะจะด้วยแซ่บเนาะเบมนเด้อร์ขอลาเมื่องเขาเด้อนเบเนเด้ออยู่ดีมีแหง้ง ครอบครอบใจลายมากินข้าวกินน้ำน้ำมือนี่โอ้ยมาถ่ายลูกสาวเจ้ามือหน้าจกสิมาสัมภาษณ์แมดเออเออแม่ก็ยังนุ่มอยู่เนาะเออลูกสาวแพงอยู่วะลูกสาวนี่ฮะแพงแพงอยู่บ่แพงแพงบ่หักหลายบ่หักหลายเนาะพูภาษาลาวค่อยๆได้บ่ได้เนโอยๆเนาะเออหนีหน้าตาเาจะคือแม่ได้พี่น้องงามได้แม่เนาะมือหน้าจะมายาไม่เด้อ อมือหน้ามาใหม่มือหน้ากับมืออื่นนี่แหละบบแมนมืออื่นมือโบแมนมือใดหรอกมืออื่นอ่าอันนี้กับลูกเออนี่กับลูกลูกลูกจำมือได้นเนาะคุณเนาะกระเม่นเป็นบ่สามคนเป็นบ่ผู้หญิงมัดบ่มีผู้ชายน้ำบ่ผู้ชายหนึ่งคนผู้ชายมีแต่อ้ายโอ้ไก่นี่ยผู้หญิงมัดเลยโอ้ยสามเสี่ยวขาดองเนาะเอ้าโบมีอย่างไรให้อ่างั้นเห็นเอานบเอาบังนบเอาบังเออเฮียนเอออ่าขอบใจเด้อขอบใจเด้อเออแล้วก็นกเอาเนี่ย น้องเพิ่นยังบท่านได้เฮียนหูก็ค่อยๆเฮียนค่อยๆฝึกไปไอ้ก็มีน้อยโบหลายแต่น้ำใจไอ้ให้เจ้าเด้อมือหน้ายจะมายาไม่เนาะน้องสาวอายุ18ปีเนาะสาวน้อยสาวงามบานป้าเนาะมื้อนี้ก็ได้มาตัดทิศวิถีชีวิตของน้องเพื่อนฮอดเฮือนนอดซานเลยนี่ทางสองน้องเอออันนั้นมือหน้าเอาน้องสาวสองคนออกกล้องนํำเด้อให้กับเจ้าเฮียนหูน้ำเฮ็ดอย่างเฮ็ดน้ำกันผู้หนึ่งล้างถ้วยผู้หนึ่งนึ่งเข้าผู้หนึ่งเป่าไฟเฮ็ดนันนั้น่ะบ่เนาะ เอออเาความงามของน้องออกมาให้เอชซีได้เห็นเนาะเอาความงามความดุความมั่นความขยันเพี้ยนอีตนแม,ม่เมนี่ยน่ะเม่กะบบมีไผ่เนาะอาศัยอยู่กับลูกๆเม็นบะเพื่อน,นก็ไม่ได้เอาผัวเลยบะบม่ได้สร้างครอบครัวเลยะ<อ>บะบ่เนาะอยู่กับน้องๆเม็นบะอ่าอยู่กับลูกๆดีแล้วเอาไอ้เมื่อก่อนเด้อมื้อไนมาหาไหมไปไปโอเคเอาเมื่อก่อนได้ไหมเด้อเขาใจละลายอยู่ดีมีแรงบ้รรชวนอ้าว อ้าวลีกได้ไอแมวเว้ย <c oughs> ไปลงก็ได้แบบนี้ได้ <c oughs> ด้วยมันชวนมันชวนแม่อ้าวโอเคสำหรับอ,อ,อ่าคลิปนี้เฮากาได้มาหาน้องสาวเพื่อนเนาะได้กินข้าวกินน้ำซ้อนเพื่อนอ่าเฮ็ดเมนูอสองเมนูดดนเราดาวพาเฮ็ดเนาะอ่าด้วยนี่แหละน้องสาวเฮานี่แหละมื่อนี้พาเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงเนาะแล้วก็ก้อยกระป๋อโมโบแม่อ่าก้อยไข่มดแดง แล้วกะเฮดเมนูทอดไข่ใส่ไข่หมดเดงให้น้องสาวเพื่อนได้อยู่ได้กินเพราะว่าน้องเพื่อนกับโบเคยอ่าค่สิวลาอยู่ในโลกกุ้งเนาะอยู่แบบแคบๆในมุมมองของเพื่อนมื้อนี้เฮาก็ได้มาบอกมาสอนเพื่อให้น้องนุ่งเพื่อนนี้ได้เฮดอาหารแบบอ่าในเมืองหรือว่าสู่อ่าน้องนุ่งแล้วก็แม่เพื่อนนั้นได้อยู่บบได้กินใหแบบ้แซบบ่บแซบได้กินเนาะไปากให้น้องเพื่อนนี้ได้เฮียนหูอ่าเกี่ยวกับวิถีชีวิต อคนในเมืองไปนัน่พี่น้องสาวคนนี้ก็ถือว่าไปไกลแล้วพี่น้องเลยไปไกลแล้วไปไกลแล้วน้องสาวคนนี้ถือว่าดีแล้ว <c oughs> อ่ะโอเคน้องสาวมีอยา่างอยากฝากอีฟซีป่ะจ้างไดยก็ฝากอันไปติดตามทองน้องดีสาวเล่าในเดิมมาเบื้องพืนงานน้องดีเนาะว่าน้องดีทีเฮ็ดกิจกรรมเป็นอย่างเน่กับไอตุกเนาะอ่ะาโอเคพี่น้องเนาะอันนี้ก็คืออ่าน้องดีสาวเล่าเพิ่นก็นได้ฝากผลงานของอ่าของน้องสาวเพิ่นไปแล้วกับ คือว่าครแหละเนาะจังใดกะฝากเป็นควันและกำลังใจให้ท้าวโดยการเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นควันและกำลังใจให้ท้าวนี่ได้อ่าฮ็ดคลิปแล้วก็สร้างสีสันผลงานแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะาานนท้าวสองเนาะสามเนาะขอลาบก่อนสบายดีบ๊ายยบา